สวัสดีชาวเพจผัดมาละเด้อสวัสดีทุกผู้ทุกคนเนาะมื้อนี้มาลงพื้นที่มาพูดคุยกับชาวบ้านเนาะครับว่าแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่เพิ่นเฮ็ดหยังแหน่เนาะมื้อนี้ก็เลยมาบ้าน นาอาลอนนะครับอยู่อำเภอนาตาลนี่เองพักในบ้านหลังนี้เนาะก็เลยบอกว่าเออสะดุดเพราะว่าเพิ่นฟันอิหยังปกๆแป๊กๆจั่งซี้นะเออก็เลยจะมาสอบถามความรู้สึกเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดการเฮ็ดงานบ่หรือว่าเฮ็ดหยังกันอยู่เนาะพี่น้องอ่าตามมาเบิ่งเลย สวัสดีครับเอาล่ะตอนนี้เนาะเราก็ มา เบิ่งกิจการเนาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะครับอยู่บ้านนาอาลอนนี่เองเนาะตัวนี้เฮ็ดหยังน้อนี่พักหยังอยู่
โอ้ผักสมุนไพรอันนี้
ผักสมุนไพรเนาะ
แม่น
นะครับ
ผักสมุนไพร
สมุนไพร ตัวนี้เฮ็ดมาโดนแล้วบ่ครับนี่
บ่โดนเริ่มเฮ็ดเราก็เริ่มเฮ็ด
เริ่ม
ประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละเนาะ
อ๋อเพิ่งเริ่มเฮ็ดเนาะ
แม่น
นะครับเนี่ยคุณพ่อหยังน้อนี่เนาะ อ่าอีกคนหนึ่งชื่อหยังน้ออีกคนหนึ่งน่ะคุณยายหยังน้อ
ทองคำ
แม่ใหญ่ทองคำเนาะครับเนาะ บัดนี้สมุนไพรตัวนี้มีคนมารับบ่ครับนี่หรือว่ามีคนมารับซื้อบ่
ไปส่ง แม่น
รับซื้อแต่เอาไปส่งอยู่บ้านเขา
อ๋อครับส่งอยู่ไสน้อไปเอาไปส่งเขาอยู่ไสนี่
ลาด
อยู่บ้านลาด
บ้านราชเราไปเองเนาะ
แม่น
แม่น
เพิ่นให้กิโลจั่งใดน้อนี่สมุนไพร
สี่สิบ
อ่าสี่สิบบาทนะครับต้องตากให้แห้งนะบ่แม่นว่าแบบนี้ถ้าแบบนี้คือ
แม่น
มันเขาบ่เอาแนวนี้
เขาบ่เอา
<laughs> เขาบ่เอาแนวนี้เราต้องไปตากแห้งก่อนบ่
ตาก
แม่น
ครับ
แห้ง
ต้องให้มันกรอบ
หาแดด
อ๋อประมาณห้าแดดแรงๆนะครับแห้งๆเนาะ
กรอบเหี่ยว เขาไปเหยียบนี่มันสิเจ็บตีน
แดดกะกะ
อ๋อ
ถ้าเราบ่ใส่รองเท้าเขาจั่งซื้อเราได้
ครับ ให้มันแห้ง
คันเหยียบ คันนุ่มๆนี่เขาบ่ซื้อ
อืมครับแล้วรู้จักอ่า สมุนไพรแล้วก็ รู้จักคน มารับซื้อจั่งซี้จั่งใดเนาะจากผู้ใดน้อ
โอ้โหซื้อเขาได้
แต่ว่าบ่ทันจัก
บ่บ่หมายถึงว่าเราเรารู้จั่งใดว่าไปเอาสมุนไพรตัวนี้แล้วก็เอาไปส่งเพิ่นนั่นนะ
ไปน้ำพวกอะ
เห็นหมู่เฮ็ดหมู่เขาเฮ็ดก่อน
อาลงเด้
อ๋อมีหมู่เฮ็ดก่อนเนาะ
แม่นแล้วก็ขอไปนำเขา
อ๋อก็เลยขอไปนำเขา
ขอไปได้นี่
เออ
อ่า
ก็คือเราไปหาสมุนไพรเองเนาะ
แม่น
แม่น
ไปหารากเมาตัวนี้เราไปขุดบ่หรือว่ามันเป็นเครือ
ไปขุด
ไปขุดเป็นพุ่ม
เป็น
อ๋อเป็น
อยู่
พุ่มเป็นพุ่ม
ขุดเป็นพุ่มเนาะ
พื้นผู้สามหน่วย
ขึ้นภูสามหน่วยจั่งสิได้มาได้หลายสอบตัวนั้น
แม่น
เราก็ตากไว้แม่นบ่
แม่น
แม่น
อ๋อตากไว้นะครับ
เออ
ตากไว้
ช่วงนี้คือฝนตก
มีแดดก็ตากห่ม
อื
ถ้ามีแดดก็เอาออกไปกลางเดินกลางแจ้งพู้นแหล้ว
ม ครับนี่คือภารกิจหรือว่าการทำมาหากินเนาะนะครับ อ่าเก็บเล็กผสมน้อยสำหรับอ่าคุณพ่อคุณแม่เนาะ
เออ
ครับ
นะครับตอนนี้มีหลายบ้านอยู่บ่เฮ็ด อ่าสำหรับบ้านนาดงนี่โอ้นาร่อนนี่
มี
บ่มี
มีจักครอบครัว
แม่มีมีแต่เท่านี้แหละ
เพิ่งเริ่มเนาะ
ผม
แม่น
เพิ่งเริ่มเฮ็ดนะครับบ้านอื่นมันก็เฮ็ดอยู่เนาะ
เออ
มีแต่นาดงนาดงหันหลายครอบครัวเฮ็ด
อ๋อครับโอเคเนาะขอบคุณอ่าแม่ทองดำนะครับกับพ่อใหญ่สมอิหยังเกาะ
สาคร
พ่อใหญ่สาครเนาะนะค่รับขอบคุณหลายๆให้เราสัมพงสัมภาษณ์ให้เราพูดคุยอ่าสำหรับ
แม น ครับผม
ชาวบ้านเนาะเรื่องราวต่างๆสำหรับเพจผัดมาละเด้อ
ล้างก่อนจะได้ฟัน
นะครับ ตัวนี้เพิ่นก็เอาไปล้างก่อนเนาะ เอาไปล้างแล้วก็จั่งเอามาฟันนะครับ ล้างเอาดินออกให้มันเบิดจั่งซี้นะ
แม่น
นะครับ เอาไปล้างอย่างดีเนาะ แล้วก็เรื่องของวิธีเฮ็ดหรือว่าเฮ็ดสมุนไพรก็คือทางโรงงานเพิ่นอีกทีหนึ่งเพิ่นสิเฮ็ดแต่ว่า อ่า คุณพ่อคุณแม่ก็มีหน้าที่ในการไปหามาล้างแล้วก็มาสับไปตากหงตากแห้งแล้วก็จัดส่งนะครับ
แม่น
เท่านั้นเองเนาะ นี่คือการทำมาหากินสำหรับชาวบ้าน
ว่าทั้ง